มาแล้ววันนี้ มาไดโนเสาร์เขาค้อ ดูนะไดโนเสาร์เขาค้อ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อก็จะมี หลายตัวเลย เป็นไงน้องพาว ไดโนเสาร์เขาค้อ อันนี้ความสูงไม่ถึงอ่ะ
อันนี้ตัวนี้หนูไปดูแล้วไดโนเสาร์เรื่องนี้หนูไปดูแล้วใช่จำได้ไหมที่หนูเคยดูอ่ะน้องภูก็เคยเปิดให้พี่ดู
มันคืออะไรอะพาว
ไม่ไหน
เวโลซีแรปเตอร์หรือเปล่า
90 บาท
ฮะอะไรนะโม มาแล้ว
คุณแม่มา ไปเลย let's go
แล้วก็ โอ้ย ถึงทางเข้าแล้ว ฮะ กลัวเหรอ ไดโนเสาร์มันขยับได้นะ อุ้ย ตัวใหญ่เลย โอ้โหนี่มันพันคอยาวเนี่ย
อันนี้ชอบกินเนื้อเหรอ
เออ
เขาชอบกินพืช
ใช่ เฮ้ย
ตัวนี้กินเนื้อใช่ไหม
ดูดิ ใช่ เวโลซีแรปเตอร์ เฮ้ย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  น่ากลัวไหม นี่
ของบอมสวัสดีเพื่อน
หืม เขาวงกต ไปเลยพี่ตุล พาเด็ก ไม่เป็นไร เออโอ้ เดี๋ยวโดนงาบนะ เดี๋ยวโดนงาบนะ นู่นแม่มาทางนู้นแล้ว ไม่อุ้มไม่อุ้มไปแล้ว เฮ้ยโอ้เขาวงกต โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะไปทางไหนอ่ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหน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  ไปทางไหน
ไปทางไหนอ่ะ ทางไหน
ไปทางไหนไปทางไหน ไปไหนโอ้
แม่มาเร็ว
พี่ตูนไปทางไหน
ไม่พูดทางนี้
ทางไปเลย ฮะ ไปทางไหนเร็ว โอ้โห ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยไปทางไหนไปทางนี้ เออ ไปทางไหน โอ้ยภูโอ้ยโอ้ยหลงทาง เออเออ โอ้ แตกไหมลูกแตกไหมแตกไหมภู แตก แตกไหม ไปเอ้าเอ้าเอ้า ภูไปทางไหน ฮะ ไปเร็ว ไปทางไหนภู โอ้ ไป ทางไหนไปทางไหน เออไปทางไหนอ่ะ ไปเร็วภู เฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหนเร็วอุ้ยมีไดโนเสาร์ อ๋อ มันไปไม่ได้ลูก ไหนนี่ไดโนเสาร์อยู่นี่ภู โอ้นู่น โอ้โห เออ นี่ไดโนเสาร์ทางนี้ ไหน เอาไปภูเร็วไปเร็ว let's go อะ อ้าว โอ้โห ไปแล้วภู โอ้โห
มันขยับได้ต้น
เฮ้ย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 
ปูเนี่ยขยับได้
อืม อ๋อ ไม่ไดโนเสาร์เยอะจังเลย อือหือ โห ยอดไปเลย โอ้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นกอีมูเหรอ ดูยังไงอ่ะ
นี่มันร้องได้เนี่ย อืม อุ้ย โหโหโห
เดี๋ยวไปยืนตรงนี้
ใหญ่ เออ เออ เออ
พ่นน้ำได้ พ่นน้ำได้
เปียกไหม
ผมบอกแล้วมันพ่นน้ำได้ พ่นเร็ว
เฮ้ย ดูปากเขามีรังนกด้วยอ่ะ
โอ้โห ว้า เป็นไง ระวังนะเนี่ย
เหม็นน่ะ
<laughs> เขาหนาวหรือเปล่า สั่นเลยเนี่ย สั่นเลยนะ อุ้ย โอ้ เป็นไง นี่ตัวอะไรเนี่ย ซิสตาโคซอรัส ว้าย มันมีลูกด้วยอ่ะ เออ แล้วออกมาข้างนอกนะ เออ โอ้ โผล่มาแล้ว นู่น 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 ตัวอะไรนู่นน่ะ ข้างในอ่ะ เห็นไหมน่ะ ไม่ใช่ นี่มันเป็นลูกกวางดาว นี่ไงเขามาแล้ว
กวางดาว ไอ้ภู ภูเข้ามาแล้วภู
มั่ง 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 มั่ง
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว อะไรครับ
เฮ้ย จับ น่ารักอ่ะ
ฮะ น่ารักอ่ะ คุณนิ่ม
สไปโนซอรัส โอ้โห โอ้ เออ นี่คือกิ้งก่าแห่งเสฉวน เช็กชวนโนซอรัส เออ โอ้ย โอ้ โอ้ เออ สุดยอดไปเลย เมกาโลซอรัส โอ้ นี่แหละเทพเจ้าฟาโรห์เหรอ อนูบิสเหรอใช่ไหม
หวัดดีฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
หวัดดีฮัลโหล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  หวัดดีฮัลโหลหวัดดีฮัลโหล
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเนี่ยพาว มาปูซอรัส กิ้งก่าของมาปูเช่ นี่โอ้คิงคองยักษ์ คิงคองยักษ์ด้วยนะ สุดยอดไปเลยโอ้ นู่นบนไปดูแล้ว นี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่ทีเล็ก โอ้ ไดโลฟอซอรัส เออ มันหลอกได้ นี่มีตัวในนี้ด้วย แหวนม่วง เฮ้ยมีเหยี่ยวด้วย มีเหยี่ยวมีเหยี่ยว ใช่ป่ะ อ๋อ ไก่ ลิงมาโมเสส
เฮ้ยเมีย ตัวใหญ่มากกว่า
น่าเขาเรียกตัวเมียแคทเลยนะ
เขามีบ้าของเขาอย่าไปเหยียบ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เหมือนนกยูงเลย
เออไก่ฟ้า หางเหลือง อุ้ย ดูนกไดโนเสาร์ คอสโซเว นี่นะมันจะคล้ายๆกันสายพันธุ์เดียวกัน โคไลโทแรปเตอร์ นะครับ กลายมาเป็นนกคอสโซเว
บินไม่ได้ใช่ไหม
แล้วทางนี้ล่ะ
นกบินไม่ได้ เป็นนกที่วิ่งไว
นี่ไงนกไดโนเสาร์คอสเวลี่
นกที่วิ่งค่ะอยู่ใน
เสาของแท้นะครับ
ไปเลย
นี่
ยื่นได้เลย
เอาพามาแล้ว นี่ นั่นกินมาแล้ว3 จานนะเมื่อกี้นี้ หยอดไปแล้วอันนี้นี่
ก็แทงไม่เข้าอ่ะ
นกไดโนเสาร์พี่โอ คอสเวลี่เนี่ยนะ
สายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่กลายพันธุ์แล้ว
กลายพันธุ์
เป็นนกที่วิ่งเร็วมากด้วยก็เหมือนตระกูลอยู่ในพวกนกกระจอกเทศอ่ะ แต่อันนี้จะเป็นนกขนาดใหญ่ระดับ3ของโลก ที่เขาสามารถโตได้อีกใช่ไหม โตได้อีกค่ะสูงได้2 เมตรหนักได้50 ถึง 60 โล 2 เมตรเลยเหรอคะความสูงก็2 เมตรเพราะช่วงขาเขายาวเนาะ ใช่ เขาบอกนะแข็งแรง
สำหรับวันนี้ ก็ ต้องลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ใครมาเขาค้อก็อย่าลืมมาแวะดูนะ ที่เขาค้อไดโนเสาร์ฟาร์ม บ๊ายบายก่อนเร็ว
ไปไดโนเสาร์ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน